สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับมอเตอร์ไซค์โต้คลื่นคันแรกของโลกครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ได้มีการออกแบบดัดแปลงนะครับ ด้วยการติดตั้งสกีที่ล้อหน้าและล้อหลัง รวมถึงใต้ท้องเครื่องยนต์นะครับ ในการที่จะเหาะเหินไปยังบนผิวน้ำได้อย่างสบายๆ โดยมีแบรนด์เครื่องแต่งกายชั้นนำของโลกยี่ห้อ ดี ซี นะครับ ได้สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา โดยให้ชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Pipe Dream ซึ่งได้มีการนำรถมอเตอร์ครอสของ เค ที เอ็ม รุ่น สองห้าศูนย์ เอส เอ็กซ์ มาเป็นต้นแบบในการพัฒนา สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีการออกแบบสกีทั้งซ้ายและขวาของล้อหน้าและล้อหลังนะครับ รวมถึงใต้ท้องเครื่องยนต์ เพื่อให้มอเตอร์ไซค์วิ่งบนผิวน้ำได้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน รวมถึงการออกแบบยางหลังนะครับ ลักษณะคล้ายๆจอบหรือใบพัดเรือนะครับ ในการที่จะวิดน้ำพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างสบายๆ และนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์โต้คลื่นคันแรกของโลกนะครับ ที่ได้มีการออกแบบขึ้นมา โดยมีร็อบบี้แมดดิสัน นักขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผนฟรีสไตล์นะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ด้วยตัวเอง ประวัติของล็อบบี้แมดดิสันนั้นนะครับ เคยทำสถิติโลกมาหลายครั้งแล้วด้วยการขับขี่มอเตอร์ไซค์พิชิตเขาฮาลือโหดก็ทำมาแล้ว หลายคนอาจสงสัยนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ Pipe Dream คันนี้วิ่งได้อย่างไรบนผิวน้ำ ลักษณะของการออกแบบยางหลังครับเป็นตัวการสำคัญทำให้สามารถตวัดวิดน้ำคล้ายๆกับเรือกลไฟในอดีต แต่ด้วยเครื่องยนต์ที่สูงมากนะครับทำให้การวิ่งบนผิวน้ำของเจ้า Pipe Dream คันนี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วทันใจครับ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามีสกีที่ล้อหน้าและก็รวมถึงใต้ท้องเครื่องยนต์ในการช่วยผลักดันให้รถมอเตอร์ไซค์นั้นวิ่งบนผิวน้ำได้นะครับ การขับขี่แบบนี้ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วยากทีเดียวครับพลาดพลั้งขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับมอเตอร์ไซค์จมน้ำทันที เพราะว่านี่คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อการขับขี่โชว์เท่านั้น ต้องอาศัยทักษะนะครับและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม นี่ก็คือภาพมอเตอร์ไซค์โต้คลื่นคันแรกของโลกครับ ขับขี่โดยล็อบบี้แมดิสัน ซึ่งได้สร้างสถิติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์บนผิวน้ำครั้งนี้นี่เองครับ สำหรับหลายคนนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอชุดนี้อยากทำเลียนแบบขึ้นมาบ้างนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าเรื่องของยางนั้นจะหาจากที่ไหน ยางที่ลักษณะของคล้ายๆกับจอบนะครับในการที่จะตวัดวิดน้ำให้พารถไปข้างหน้านั้น โอ้โห ต้องบอกว่าต้องหายางเป็นพิเศษทีเดียวครับ รวมถึงการทรงตัวบนผิวน้ำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่มีสกีล้อหน้าและใต้ท้องเครื่องยนต์นั้นจะทรงตัวอย่างไรไม่ธรรมดาครับ อย่างไรก็ตามนะครับผลงานชิ้นนี้ของเขาได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายในวงการมอเตอร์ไซค์ระดับโลกนะครับมีผู้ชมมากมายในคลิปนี้หลายล้านคนนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือน และนี่ก็คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของมอเตอร์ไซค์ เค ที เอ็ม สองห้าศูนย์ เอส เอ็กซ์ รถวิบากขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับที่หลายคนบอกว่ามันคือความสะใจอีกรูปแบบหนึ่งของการขับขี่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนและถ้าหากว่าคนไทยคนไหนจะทำแบบนี้ขึ้นมาบ้างช่วยแจ้งมายังรายการของเราด้วยนะครับเราจะส่งทีมงานไปถ่ายภาพของท่านถึงในทะเลกันเลยทีเดียวครับมาปิดท้ายกันที่ภาพสวยๆของคลื่นทะเลในทะเลหมู่เกาะตาฮิตินะครับนี่คือสถานที่ทำของรายการชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นความสวยงามอย่างยิ่งและมอเตอร์ไซค์ Pipe Dream คันนี้ก็สามารถฝ่าคลื่นออกมาได้อย่างสวยงามกับสถิติใหม่ของโลกกับ Pipe Dream ครับ